มีผลิตภัณฑ์หลายตัวเลยนะคะ
ปานาดาพร้อมนะตะกร้านี่ใช่ด้วยไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อยืมข้างข้าง
ยืมเข้ามา
คณะกรรมการจะรับไปชิมสักขวดไหมคะ
ความหลากหลายของน้ำจิ้มเดี๋ยวมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวปานาดาจะนำเสนอ โอเคพร้อมไหม รอยยิ้มโอเคพร้อมแล้วนะครับไปเลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เรียนคณะกรรมการแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ผู้ประกอบการทุกท่านนะคะดิฉันรุสนานิงรุจิธนพิพัฒน์นะคะเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนฟานาดาบ้านเจ๊เดงตำบลโลจูดอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะคะ วิสาหกิจชุมชนฟานาดาเนี่ยเริ่มต้นจากโควิดนะคะเพราะว่าวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนตำบลโลจูดเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะประกอบอาชีพประเทศมาเลเซียไม่ว่าจะไปเปิดเปิดร้านอาหารไปรับจ้างก่อสร้างรับจ้างขายของอะไรอย่างเงี้ยคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้หลักของคนโลจูดเลยก็คือมาเลเซียหลังจากโควิดปิดด่านบุเกตาเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยว่าได้ว่าคนในตำบลโลจูดเนี่ยตกงานเยอะมากค่ะก็ดิฉันเองก็ต้องอยู่บ้านเพราะช่วงนั้นน่ะเป็น work from home ช่วงนั้นก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเอ๊ะมาทำน้ำจิ้มเพราะช่วงนั้นน่ะเศรษฐกิจลูกชิ้นเปิดร้านลูกชิ้นไส้กรอกมาแรงแล้วทีนี้ตัวเองทำไม่เป็นก็เลยไปเรียนทำน้ำจิ้มเริ่มแรกน้ำจิ้มของเรามีแค่หนึ่งสูตรอ่าหนึ่งสูตรพอทำไปทำมาเขาบอกว่าเออถ้าเผ็ดกว่านี้น่าจะอร่อยอ่าก็เลยมีจากเผ็ดไม่เผ็ดอ่าพอทำไปทำมาเอ๊ะไม่มีซีฟู้ดก็มีซีฟู้ดเข้ามาค่ะเป็นซีฟู้ดสีเขียวเนี่ยค่ะก็มีซุกี้นะคะพอจากนั้นเนี่ยเหมือนสองสูตรสามสูตรนี้นะคะแรกๆมีแค่ไม่เผ็ดกับไม่เผ็ดนะคะก็มีบางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเผ็ดกว่านี้อีกน่าจะอร่อยถ้าเปรี้ยวกว่านี้หน่อยก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเผ็ดกว่านี้คนที่กินไม่เผ็ดมันก็กินไม่ได้ก็เลยมีสามสูตรนี้ค่ะอ่าค่ะ ค่ะพัฒนาสูตรเข้ามาและทีนี้เป็นคนตัวเองเป็นมีโรคส่วนตัวประจำตัวกินน้ำส้มสายชูไม่ค่อยได้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะน้ำจิ้มเนี่ยเราจะใช้อะไรแทนน้ำส้มสายชูได้บ้างก็เลยเกิดมาเป็นน้ำจิ้มสูตรมะขามใช้น้ำส้มใช้มะขามแทนน้ำส้มสายชูอะค่ะอ่ามะขามเปียกอะค่ะเพราะจากนั้นก็มีและทีนี้มี ในพื้นที่ของนราธิวาสจะมีส้มแขกดาหลาเยอะมากก็เลยมีแนวคิดว่าเอ๊ะมันเราสามารถใช้วัตถุดิบอะไรในชุมชนของเรามาแทนน้ำส้มเพราะน้ำส้มสายชูต้องซื้อแล้วคนมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพก็เลยมีแนวคิดว่าเอ๊ะถ้าเราเอาส้มแขกมาแทนน้ำส้มสายชูจะเป็นไปได้ไหมก็เลยเอาส้มแขกมาพอส้มแขกดาหลาเพราะบ้านบ้าน นราธิวาสที่เราจูดเนี่ยดอกดาหลามีเยอะมากอะค่ะเพราะว่าดาหลาช่วงที่มันเยอะขายได้แค่สามดอกสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันบางทีก็ตั้งขายไม่ได้ก็เหี่ยวก็มาเพิ่มมูลค่ามาใช้อ่าดาหลาใส่ดาหลาความเปรี้ยวของส้มแขกมาเป็นน้ำจิ้มดาหลาส้มแขกมาเป็นเอกลักษณ์กลิ่นดาหลาแล้วก็เปรี้ยวส้มแขกแล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยอะค่ะเพราะว่าเป็นธรรมชาตินะคะเนี่ยค่ะการดำเนินการของวิสาหกิจชุมชนนะคือเริ่มแรกดิฉันเป็นคนทำเองก่อนแล้วก็ทีนี้มันบอกว่าเอ๊ะถ้าเราทำคนเดียวที่เขาบอกว่าจะไปไกลไปคนเดียวแต่ถ้าจะไปยาวๆนานๆต้องเป็นทีมก็เลยไปปรึกษากับพัฒนาชุมชนก็จดเป็น โอท็อป แล้วทีนี้เขาบอกว่าให้จดเป็นวิสาหกิจชุมชนก็ไปที่เกษตรอำเภอจดวิสาหกิจชุมชนเขาบอกว่าถ้าจะจดวิสาหกิจชุมชนต้องมีเจ็ดคนขึ้นไปก็มาคุยกันในชุมชนคนที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ว่างงานตอนช่วงโควิดอะค่ะมาคุยตอนเริ่มต้นอะแค่สิบคนมาจดมาเลือกประธานมารองประธานอะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะคือเริ่มแรกของเราทำแค่หนึ่งหม้อเล็กๆอะค่ะแล้วทีนี้พอทำไปเรื่อยๆขยายทุนที่เราได้กำไรที่เราได้เราก็มาเพิ่มจากหนึ่งหม้อทำเนี่ยค่ะคือจากปั่นแค่ใช้เครื่องปั่นเราก็ซื้อเครื่องบดมันก็ผลิตมากขึ้นตอนนี้เราขึ้นแต่ละครั้งก็คือสี่หม้อทีเดียวอะค่ะแล้วก็ทุนส่วนใหญ่ของเราจะเป็นการเพิ่มซื้ออุปกรณ์อะไรของกลุ่มนะคะแล้วก็ปีแรกของเราเนี่ยปีนี้เป็นปีที่สองกันยาเนี่ยครบสองปีพอดีของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปีแรกเราเป็นทุนของประธาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วทีนี้เป็นแนวคิดว่าเพราะว่าของกลุ่มวิสาวิสาหกิจชุมชนจะมีรายได้หลักก็คือกลุ่มที่ปลูกพริกกับกลุ่มที่มาผลิตน้ำจิ้มก็คือหลักๆว่าเอ๊ะเป็นสองกลุ่มนี้แล้วพอตอนหลังคนที่ปลูกพริกมีปัญหาเป็นโรคมากก็เลยเอ๊ะทำยังไงให้กลุ่มเรามีรายได้ด้วยก็เลยมีการออมทรัพย์ของกลุ่มฟานาดาค่ะเก็บขั้นต่ำหนึ่งเดือนต่อเดือนหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นทุนเพื่อผลิตของกลุ่มทีนี้ก็แล้วแต่คนแล้วก็กำไรเนี่ยเราก็มาคิดกับ ธนาคารว่าจะทำยังไงกลุ่มของเราจะได้มีรายได้ด้วยตรงจุดนี้ค่ะค่ะแล้วนี้จะเป็นการดำเนินการของเราของกลุ่มอะค่ะอ่าแล้วก็ในเศรษฐกิจเนี่ยก็คือพอเวลาผู้บริโภคเอ่อผู้บริโภคเราอยากจะรับผิดชอบผู้บริโภคว่าคนกินต้องปลอดภัยก็เลยมีคิดว่าพริกส่วนใหญ่มีในท้องตลาดเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่จะใช้ยาใช่ไหมคะถ้าเกิดเด็กเนี่ยจะรู้เลยพอเวลากลุ่มของเราทำเนี่ยมันจะแสบจมูกแล้วมันจะติดยาติดมือเลยค่ะแล้วก็เลยคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะผลิตพริกปลอดภัยวัตถุดิบปลอดภัยที่ผู้บริโภคก็ปลอดภัยแล้วในชุมชนก็มีอาชีพด้วยตอนนี้ก็คือฟานาดาเป็นแนวคิดว่าจะเกิดศูนย์เรียนรู้ฟานาดาฟาร์มที่ปลูกพริกเพื่อที่จะผลิตเองนะคะตรงจุดนี้เพราะว่าคน เชื่อได้ว่าในปัจจุบันนี้น้ำจิ้มที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ปราศจากสาร toxin คงยังไม่มีอะค่ะก็เป็นอาจจะเป็นกลุ่มฟานาดาเป็นกลุ่มแรกก็ได้ค่ะตรงจุดนี้เป็นแนวคิดนะคะแล้วการแบ่งปันสังคมนะคะตัวนี้จะเป็นน้ำดื่มฟานาดาค่ะเป็นน้ำดื่มฟานาดานี่ไม่ขายอะ ค่ะก็คือว่ากลุ่มฟานาดาจะให้เหมือนช่วงน้ำท่วม เราก็จะเอาน้ำของกลุ่มอ่าให้น้ำท่วมอ่ากีฬางานบุญอะไรต่างๆ ก็จะเป็นการสนับสนุนของสู่สังคมอะค่ะของกลุ่มฟานาดาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เรียนเชิญท่านคณะกรรมการได้เลยค่ะ
โอเค อ๋อนี่สไตล์เอาแกโตแหวงเนี่ย คนสไตล์คนแว้งเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย คนแว้งนี่ต่างกับตะกี้นะพอเจอยะลานะ คนแว้งเนี่ยพูดไทยชัดหมด พูดมาลายูชัดเป๊ะแบบกาลันตันเลยนะฮะ แต่สิ่งที่ ตอนแรกก็ห่วงนะ อาจารย์เก่งพยายามจะถามว่าไม่มีอย.ไม่มีอะไรยังไง จริงๆแล้วจริงๆสไตล์คนแว้งเด็กชายแดนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เพราะสินค้าคือขายมาเล นะ สุดท้ายมันก็คือข้ามแดนไม่ต้องใช้อย.ไม่ต้องอะไร แล้วมันก็ขายงี้เพียงแต่ว่าวิธีการเอาเงินข้ามมาเนี่ยก็มันก็เป็นพิเศษเฉพาะนะใส่ถุงดำๆข้ามมานะ เราไม่มีการโอน เออ ดังนั้นระบบภาษีตรวจไม่ได้ <laughs> แต่คราวนี้อันนี้สิ่งที่น่าสนใจคือกลุ่มนี้คือ เอ่อ ก็เอาปัญหาช่วงโควิดนะครับ แล้วก็หลายคนกลับจากมาเลเนาะ อยู่บ้านแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจอันนึงคือเรา
ค่ะ
เราปรับเรื่องวิธีการสุขภาพ ก็เนื่องจากสุขภาพเราเองอะนะ ช่วงน้ำท่วมสายอยู่ไม่ได้
ใช่
เราก็รู้สึกว่า เอ้ย สุขภาพเป็นเรื่องใหญ่ เนาะ จริงๆแถวบ้านเราเนี่ย ผู้ป่วยติดเตียงเยอะเนาะ เกิดจากการกินอาหารที่ไม่ดี
ค่ะ
แล้วก็อดีตเนี่ย เราก็จะเห็นพริกเนี่ย อย่างพริกเนี่ยเข้ามาเลเซียทุกวันเนาะ มาจากหัวอิฐ แล้วลงมาแล้วมีเราหลายคนก็เห็นนะ ผงฝุ่นขาวๆเต็มถุงไปหมดเลยเนาะ แต่คราวนี้พอเราเริ่มปลูกเอง เราทำเองปริมาณต้องมากพอ ใช่ไหม ต้องวางแผน
ใช่ค่ะ
เยอะนะฮะ ต้องมีเยอะ คราวนี้กลุ่มที่เข้ามากี่คนแล้วเราจะวางแผนแบ่งงานกันยังไง
อ่ากลุ่มเริ่มต้นสิบคนแต่ณปัจจุบันนี้เรามีสมาชิกสามสิบห้าคนนะคะแล้วมีการออมอะค่ะ
นี่กี่ปีสองปี
สองปีกันยานี้สองปีพอดีอะค่ะ
เอ่อ เริ่มสิบคนตอนนี้เป็นสามสิบห้า
ค่ะ
สามสิบห้าคนในเฉลี่ยเงินที่ได้รับที่ประคองชีวิตได้นะทุกวันนี้เนาะ
ก็ส่วนใหญ่ที่กลุ่มที่มารับจ้างน้ำจิ้มจะมีรายได้หลักค่ะแต่สมาชิกอื่นๆก็ยังไม่มีรายได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมาชิกที่ปลูกพริกนะคะมาขายพริกให้กลุ่ม
เดือนหนึ่งเจ็ดแปดพันมีไหมมีทุกคน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ พริกตอนนี้ก็มีที่ที่จะเป็นมีแนวคิดที่จะทำศูนย์เรียนรู้ฟานาดาฟาร์มอะค่ะก็คือว่าสมาชิกที่ปลูกพริกอะปัจจุบันนี้ฝนตกจะเห็นได้ว่าสองปีหลังเนี่ยฝนตกมากกว่าแล้วพริกเป็นโรคจุดดำอะค่ะมันไม่ได้ผลผลิตเลยก็เลยว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นศูนย์เรียนรู้ทำตัวอย่างให้สมาชิกเราที่ว่าจะทำยังไงให้ปลูกพริกมีคุณภาพอะก็เลยว่าเราก็ทำตรงนี้เพื่อที่ชาวบ้านสมาชิกเราจะได้ไปต่ออะค่ะ
พริกเขียว
คุณคะคุณคะผมโอเคนะครับกับแนวคิดของคุณคะแต่ผมไม่โอเคอยู่อย่างหนึ่งก็คือขวดเนี่ยมันเป็นพลาสติก แล้ววิธีการเนี่ยก็คือมันใช้น้ำส้ม นึกออกนะ
ค่ะค่ะ
ทำไมคือไอ้พริกก็ปลอดภัยแต่ว่าขวดกับน้ำจิ้มกับน้ำส้มเนี่ยมันทำให้สารในในขวดเนี่ยมันออกมาได้ มันเออนั่นแหละมันจะมันจะอันตรายส่วนหนึ่งอ่าอันนี้แอบขายแบบพี่ประกรณ์ว่าได้นะแอบใส่ถุงดำแล้วก็ส่งมาเลได้แต่ว่าวิธีการที่เราจะต้องมาโชว์แขกไปใครมาหรือว่าต้องโชว์ในเนี้ยมันต้องใช้ขวดแก้ว
ค่ะ
นะนึกออกนะ
ค่ะ
มันก็ต้องมีสองสามอย่างขึ้นมาในการทำผมก็ขอแนะนำในเรื่องนี้ไอ้อื่นไอ้อื่นไม่ไม่ได้ซีเรียสนะครับ
อันนี้จริงๆแล้วเวลาเราทำเนี่ยมันต้องเป็นภาพสองอันนะหนึ่งตลาดในประเทศ
ค่ะ
สองตลาดข้ามแดน
ค่ะ
นะเรารู้แล้วมาเลเซียชอบกินน้ำพริกของเราน้ำจิ้มเราใช่ไหมอันนี้ทำผมว่าถ้ายังไม่ชิมรสชาติอะชิมก็คงแบบรสชาติมาเลใช่ไหม
ค่ะตอนนี้ก็วางขายสามจังหวัดเฉพาะร้านลูกชิ้นไส้กรอกอะค่ะมีสามจังหวัด
อ่าแต่แต่พอขายเข้ามาเนี่ยเราจะเจอกฎหมายไทยเองเจออยเจอสินค้าอะไรเยอะแยะเลยเจอเรื่องของการบูดเจอเรื่องของไอ้การกัดพลาสติกอย่างอย่างเนี้ยไปอยู่ข้างๆเตาทอดลูกชิ้นนะละลายใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรารู้อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวบิดเบี้ยวเดี๋ยวอะไรเงี้ยแล้วก็มันออกสารพิษมาด้วยบางอย่างคราวนี้เดี๋ยวเราค่อยพัฒนาไปได้แต่ว่านี้สิ่งที่ทำก็คือทำให้กลุ่มมีรายได้
ค่ะ
ทำให้มีอาชีพใช่ไหมฮะและขยายกลุ่มอันนี้ทำได้ดีอยู่แล้วเพียงว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเราต้องคิดต่อแล้วล่ะนะฮะโอเคครับมี
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
น้ำน้ำอยากอยากรู้เรื่องน้ำเพราะว่าน้ำเนี่ยกว่าจะเป็นหนึ่งขวดออกมาเนี่ย
อ่า